น่ารักมากๆเลยนะครับ แม่ชมหรือชมพู่อารยาเนี่ยอัพรูปลง IG ซึ่งลงรูปน้องเกลบอกได้เลยว่าแต่ละรูปเนี่ยน่ารักมากๆ ไปดูกันเลยสำหรับโพสต์นี้ของแม่ชมนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้อัพรูปน้องเกลหลายรูปเลย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยแต่งตัวเนี่ยยังแต่งตัวเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูก แถมแม่ชมเนี่ยยังให้แคปชั่นด้วยนะครับว่ามีลิงกี่ตัว ซึ่งโพสต์นี้ของแม่ชมนะครับเหมือนว่าแม่ชมกับน้องเกลเนี่ยจะไปร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งแต่เอาจริงๆน้องเกลเนี่ยน่ารักมากๆเลย ในส่วนของคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นนะครับก็มีเพื่อนในวงการบันเทิง รวมถึงเพื่อนของแม่ชมแล้วก็แฟนคลับจำนวนมากเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเกลกลืนน้ำลายตอนแม่เทช็อกโกแลต ชุดแม่ลูกเกียมตัวกดขาน่ารักมาก อิจฉาแม่ชมที่มีตุ๊กตาที่น่ารักที่สุดอย่างเจ๊เกลไว้ในครอบครอง เจ๊เกลใส่ถ่านกี่ก้อนคะ น่ารักไม่ไหวแล้วค่ะแม่ น่ารักมากๆ ชอบน้องมากๆค่ะ เกล2ขวบโตมาก เลี้ยงมากับมือตั้งแต่เกิด ตอนนี้2ขวบโตเป็นสาวแล้ว support เกลตลอดไป โมเมนต์ที่แม่ชมใฝ่ฝันใส่ชุดคู่ถ่ายกะลูกสาวสมบัติแฟชั่นต่างๆ ที่ตัวแม่มีจะสืบทอดคายตะขาบไปให้ลูกสาวอย่างเจ๊เกลแน่นอนค่ะ สวยแพ็คคู่ค่ะ เอาเป็นว่าลุคนี้หรือโพสต์นี้ของแม่ชมนะครับ เอาเป็นว่าแม่ชมกับน้องเกลเนี่ยน่ารักทั้งคู่เลยค่ะบาย